จ๊ะเอ๋ หน้าตาทำไมเหมือนนักรบสมัยก่อนเลยอ่ะ ดูทรงผมสิ มะขามน้อยดูทรงผมอุ้ยเหมือนนักรบสมัยก่อนเลย ดูทรงผมเขานะคะ ดู หนูน่ารักไหมคะ ไม่รู้จ้องอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าจ้องอะไร หางใครมาฟาดนี่นี่หางใครน้อนี่ มาเล่นกับมะขาม เอามะขามมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ชมค่ะ แล้วจะพาเข้าไปชมเด็กๆในบ้านในบ้านนะคะ ใครนอนนะคะ ไปดูกันเลย นอนเหรอคะ โอ้อืออ่ะนอนเหรอคะ โอ้นอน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 อะไรคะ โอ้หางใครนี่ ลักกี้อย่ามากวนสิลูก เดี๋ยวถ่ายคลิปพี่เหมียวเล็กก่อนแป๊บนึง นอนเหรอคะ นอนเหรอ เล็กนอนเหรอคะ เล็กเป็นอะไรถึงได้เข้าไปในนั้นคะ ตอบมาสิ อ๋อหนูแกล้งน้อง อ๋อ เห็นไหมลักกี้เขาไม่แกล้งน้องเห็นไหม ลักกี้เขาไม่แกล้งน้องเขาก็ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในนั้นเห็นไหม เวลาน้องออกมาเล่นนี่หนูก็ต้องเข้าไปอยู่ในนั้น เพราะว่าผาสุกกับถุงเงินเขากลัวหนูอ่ะแกล้งเขา แกล้งน้องเยอะเลย ไม่ต้องทำหน้าตาแบบว่าน่าสงสารอะไรทั้งสิ้น ว่าตัวเองทำตัวเอง <laughs> ตัวเองทำตัวเองใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหม วันนี้มีแต่หนูเหรอ วันนี้มีแต่เล็กเหรอ โอ้ยต่อไปเอาเป็นบุก เอาเป็น เอาเป็นลายลายตัวไปดีกว่าเนาะ ดีไหม อุ้ยหลับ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 จริงๆ อ๋อโอเค โอเค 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 ไม่กวนละ หลับก่อน หลับตาก่อน โอ้ยเขาจะหลับจริงๆนะคะ เขาจะหลับจริงๆ ไม่เคยเห็นว่าอยากจะนอนกลางวันสักทีนะคะ โอ้เป็นเจ้าหญิงอยู่ในอะไรเนี่ย โอ้เจ้าหญิงอยู่ใน เอ่อ อยู่ในคอก <laughs> แม่ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ แม่รักทุกคนทุกตัวค่ะ ดูท่านอนนะคะ ดูท่านอน อุ้ย ดูจริตจักรในการนอนนะคะ ดูซะก่อนค่ะ แม่ถ่ายข้างนอกนะคะ ข้างนอกกรง อ้าว ตกใจละ กี้ออก กี้อย่าทำแบบนั้น ตื่นแล้วเหรอ เอ้า ตื่นอะไรไว ฮะ อ่ะนอนต่อ นอนต่อ นอนต่อ นอนต่อก่อน หันหน้ามา เดี๋ยวเปิดให้เขาออกมาก่อนนะคะ เอาน้องเข้ากรงละ ออกมาได้แล้ว มาได้แล้ว ออกมา เออ